สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Muggle Daily กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ สาม กันแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน่ารู้ของ Harry James Potter สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังตอนที่ หนึ่ง กับตอนที่ สอง ก็สามารถไปฟังได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือ playlist หน้าช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าในตอนที่ สาม จะมีเรื่องน่ารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับ Harry James Potter ครับ เสื้อผ้าที่ Harry Potter ใส่เป็นเสื้อผ้าของ Dudley Dursley ถึงแม้ว่าครอบครัวเดอร์สลีย์จะเป็นเพียงครอบครัวเดียวที่เหลืออยู่ของแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่ครอบครัวเดอร์สลีย์ไม่เคยใส่ใจแฮร์รี่เลย ในช่วงชีวิตวัยเด็กของแฮร์รี่พอตเตอร์ หรือช่วงชีวิตแฮร์รี่ก่อนที่จะเข้าศึกษาชั้นปีที่หนึ่งที่ฮอกวอตส์ แฮร์รี่ไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆให้ใส่เลย ถ้าหากว่าเราสังเกตในหนัง เราจะเห็นได้ชัดครับว่าเสื้อผ้าที่แฮร์รี่ใส่มักจะใหญ่กว่าตัวเขา และส่วนใหญ่ก็จะดูเก่าไปบ้าง ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เสื้อผ้าเหล่านั้นเคยเป็นของดัดลีย์เดอร์สลีย์มาก่อนเมื่อดัดลีย์เดอร์สลีย์ใส่ไม่ได้หรือว่าใส่ไม่จุก็จะถูกส่งต่อให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์ หรือแม้แต่เพื่อนที่โรงเรียนมักเกิลก็ยังพูดกับแฮร์รี่ว่าตัวประหลาดที่ใส่เสื้อผ้าเก่าๆ นอกจากเสื้อผ้าแล้วในช่วงวัยเด็กของแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่ยังใส่แว่นตาในสภาพที่หักอีกด้วยครับ และแทบจะทุกปีในวันเกิดของแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่ไม่เคยมีของขวัญชิ้นพิเศษเลย สิ่งเดียวที่แฮร์รี่ได้รับในวันเกิดของเขา นั่นก็คือถุงเท้าเก่าๆของลุงวอนอนเดอร์สลีย์และไม้แขวนเสื้อครับและภายหลังจากที่แฮร์รี่พอตเตอร์ได้พบกับรูเบอัสแฮกริด แฮกริดก็ได้บอกกับแฮร์รี่ว่าพ่อแม่ของแฮร์รี่ได้ทิ้งสมบัติจำนวนมหาศาลให้กับแฮร์รี่ และแท้ที่จริงแล้วครอบครัวพอตเตอร์หรือต้นตระกูลพอตเตอร์เป็นอีกหนึ่งตระกูลพ่อมดที่มีความร่ำรวยครับ ปีแรกที่แฮร์รี่เข้าศึกษาที่ฮอกวอตส์ครอบครัวเดอร์สลีย์ไปส่งแฮร์รี่พอตเตอร์ที่รถไฟคิงครอส หลังจากที่รูเบอัสแฮกริดได้พาแฮร์รี่พอตเตอร์ไปที่ตรอกไดอากอนเพื่อไปจับจ่ายซื้อของเตรียมไปเรียนที่ฮอกวอตส์ในปีแรก รูเบอัสแฮกริดไม่ได้ไปส่งแฮร์รี่ที่สถานีรถไฟคิงครอส แต่แฮกริดได้ไปส่งแฮร์รี่อีกสถานีหนึ่ง เพราะแฮร์รี่ต้องขึ้นรถไฟกลับมายังบ้านของครอบครัวเดอร์สลีย์ก่อนจะไปฮอกวอตส์ เนื่องจากช่วงเวลาที่ไปซื้อของกับรูเบอัสแฮกริดอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม ตลอดช่วงเวลาที่แฮร์รี่กลับมายังบ้านของครอบครัวเดอร์สลีย์ แฮร์รี่ก็ได้นับวันตลอดเพื่อให้ถึงวันเวลาที่ได้ไปฮอกวอตส์และในวันสุดท้ายของเดือนสิงหาคม ในขณะที่ลุงวอนอนกำลังดูทีวีอย่างเพลิดเพลินในห้องนั่งเล่น แฮร์รี่จึงตัดสินใจไปคุยกับป้าเพทูเนียและลุงวอนอน เพื่อให้ไปส่งเขาที่สถานีรถไฟคิงครอสในวันพรุ่งนี้ ซึ่งลุงวอนอนก็ตอบตกลงครับ ซึ่งในวันที่หนึ่งกันยายนครอบครัวเดอร์สลีย์ก็ได้ไปส่งแฮร์รี่ตามที่ตกลงกันไว้ ทางแฮร์รี่และครอบครัวเดอร์สลีย์ไปถึงที่สถานีรถไฟคิงครอสตอน สิบโมงครึ่ง ทันทีที่ถึงลุงวอนอนก็ได้เอาสัมภาระของแฮร์รี่ลงจากรถ แล้วลุงวอนอนก็ช่วยเข็นไปที่สถานีแทนแฮร์รี่ ทันทีที่ครอบครัวเดอร์สลีย์และแฮร์รี่พอตเตอร์ไปถึงชานชาลา แต่กลับไม่มีชานชาลาตามที่แฮร์รี่บอก ลุงวอนอนจึงพูดประมาณว่า อยู่นี่แล้วเจ้าหนู ชานชาลาที่เก้า และชานชาลาที่สิบ ชานชาลาของแกควรอยู่ตรงกลางนะ แต่ดูเหมือนว่าเขายังไม่ได้สร้างมันเลย หลังจากนั้นครอบครัวเดอร์สลีย์ก็ได้จากไป โดยทิ้งแฮร์รี่ให้อยู่ตามลำพัง ในขณะเดียวกันแฮร์รี่ก็สังเกตเห็นครอบครัววีสลีย์ที่กำลังเร่งรีบขึ้นรถไฟ แฮร์รี่จึงได้รับคำแนะนำจากมอลลี่วีสลีย์ทำให้แฮร์รี่พอตเตอร์สามารถไปยังชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่ได้สำเร็จครับ แฮร์รี่พอตเตอร์เจ็บแผลเป็นครั้งแรกหลังจากพิธีคัดสรรบ้านในฮอกวอตส์ ตามธรรมเนียมของฮอกวอตส์แล้ว ก่อนที่จะเริ่มพิธีคัดสรรบ้าน ก็จะมีบทเพลงของหมวกคัดสรร บทเพลงจะถูกเปลี่ยนในทุกปี ขึ้นอยู่กับหมวกจะพิจารณาเองว่า ปัจจุบันควรร้องเพลงไหน รวมถึงหมวกจะพิจารณาบทเพลงว่าเหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบันหรือไม่ หลังจากพิธีคัดสรรจบลง ก็ต่อด้วยงานเลี้ยงเปิดเทอมครับ เพื่อแนะนำสมาชิกใหม่ของคณาจารย์ให้กับกลุ่มนักเรียนได้รับรู้ และเพื่อประกาศและชี้แจงสิ่งสำคัญเกี่ยวกับปีการศึกษาใหม่ ในขณะที่งานเลี้ยงฉลองได้เริ่มต้นขึ้น เป็นครั้งแรกของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ตกใจกับอาหารที่อยู่ตรงหน้า เพราะในช่วงชีวิตของแฮร์รี่เขาไม่เคยเห็นของกินแบบนี้มาก่อน ถึงแม้ว่าครอบครัวเดอร์สลีย์ไม่เคยอดอาหารแฮร์รี่ แต่ครอบครัวเดอร์สลีย์ก็ไม่เคยให้แฮร์รี่พอตเตอร์ได้กินของในสิ่งที่แฮร์รี่ชอบเลยครับ ในขณะเดียวกันในระหว่างที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับการกินอยู่นั้น แฮร์รี่ก็ได้มองไปทางศาสตราจารย์เซเวรัส สเนปที่กำลังพูดคุยกับศาสตราจารย์ควีเรล ทันทีที่แฮร์รี่มองไปทำให้แฮร์รี่เจ็บแผลเป็นบนหน้าผาก ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่แฮร์รี่พอตเตอร์รู้สึกเจ็บ ส่วนสาเหตุที่แฮร์รี่พอตเตอร์รู้สึกเจ็บปวดที่แผลเป็นก็เนื่องจากว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ลอร์ดโวลเดอมอร์ได้อาศัยอยู่ในร่างของศาสตราจารย์ควีเรล และรอยแผลเป็นของแฮร์รี่ก็จะเจ็บปวดทุกครั้งที่โวลเดอมอร์อยู่ใกล้ๆ หรือเมื่อใดก็ตามที่แฮร์รี่ตกอยู่ในอันตรายจากลอร์ดโวลเดอมอร์ และสุดท้ายสำหรับตอนที่สามครับ อัลบัส ดัมเบิลดอร์เป็นคนส่งผ้าคลุมล่องหนให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์ในวันคริสต์มาส ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ผ้าคลุมล่องหนถูกครอบครองโดยเฮนรี่พอตเตอร์พ่อมดที่มีตำแหน่งอยู่ในศาลสูงวิเซนกามอตและยังเป็นถึงปู่ของแฮร์รี่พอตเตอร์ ภายหลังจากที่ปู่กับพ่อของเจมส์เสียชีวิต ผ้าคลุมล่องหนก็ตกเป็นของเจมส์พอตเตอร์ ในช่วงชีวิตของเจมส์พอตเตอร์ เจมส์ได้ใช้ผ้าคลุมล่องหนสร้างวีรกรรมมากมายที่ฮอกวอตส์จนกระทั่งสงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้น ประมาณ สองถึงสาม วันก่อนที่เจมส์จะถูกฆ่าโดยโวลเดอมอร์ เจมส์ก็ได้ให้อัลบัส ดัมเบิลดอร์ดูผ้าคลุมล่องหนของเขา โดยเหตุผลที่ดัมเบิลดอร์เคยสนใจในเรื่องเครื่องรางยมทูตอยู่แล้ว ดัมเบิลดอร์จึงได้ขอเอาผ้าคลุมล่องหนจากเจมส์เพื่อไปตรวจสอบและศึกษาเกี่ยวกับความลับของเครื่องรางยมทูตครับ จนกระทั่งเจมส์และลิลลี่เสียชีวิตโดยโวลเดอมอร์ ผ้าคลุมล่องหนก็อยู่กับดัมเบิลดอร์มาโดยตลอดเป็นเวลาสิบกว่าปี ซึ่งในช่วงคริสต์มาสปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือปีแรกที่แฮร์รี่พอตเตอร์เข้าศึกษาที่ฮอกวอตส์ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ก็ได้ส่งมอบผ้าคลุมล่องหนเป็นของขวัญในวันคริสต์มาสให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์ ในจดหมายที่แนบมากับผ้าคลุมล่องหนไม่ได้เขียนชื่อผู้ส่ง เขียนเพียงแค่ว่าพ่อของเธอทิ้งของนี้ไว้ให้กับฉันก่อนเขาตาย ถึงเวลาที่จะส่งคืนให้เธอแล้ว ใช้ให้ดี ขอให้มีความสุขมากๆในวันคริสต์มาส และนี่ก็คือเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับแฮร์รี่ เจมส์ พอตเตอร์ในตอนที่ สาม นะครับ และคลิปต่อไปก็เป็นตอนที่ สี่ เกี่ยวกับแฮร์รี่ เจมส์ พอตเตอร์ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับโลกเวทมนต์ คอนเทนต์เกี่ยวกับแฮร์รี่ พอตเตอร์และ Fantastic Beasts ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Muggle Daily กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ